ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม ตัวนี้มา ถอดหลอดเก่าออกแล้วมาติดตั้งเป็นตัว สี่สิบ วัตต์นะครับ รุ่นนี้เป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับผม ตำแหน่ง crash bar นะครับ แทนคู่เก่านะครับ อ่ะ มาดูแสงนะครับผม ไฟต่ำนะครับ อันนี้คือแสงไฟต่ำ เดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนะ อันนี้ปิดนะครับ แสงไฟหน้าเดิมอยู่ประมาณนี้นะครับ ไฟไฟต่ำนะครับผม อันนี้ก็ตั้งเผื่อ ไฟสูงตั้งเผื่อนะครับ ไม่ไม่ขึ้นไปแยงตาใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไฟสูงต่ำพร้อมกันนะครับ ก็ใช้วิ่งแบบ ไม่มีรถสวนแต่เห็นถนนได้ไกลขึ้นนะครับ เพราะมีทั้งสูงทั้งต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็เพิ่มสวิตช์ไฟพาร์ทนะครับ เป็นเหลืองล้วนนะครับผม อันนี้เราไว้ใช้ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ เพราะเรามีฟังก์ชัน step หนึ่งและสองมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนไฟสูงเราไว้ใช้ฉุกเฉินดีกว่านะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟ ที่เป็น ไฟแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แสงมันจะฟุ้งเข้าแบบ อ่า มันจะฟุ้งแบบไปทั่วแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบรัศมีวงกลมกว้างๆแบบนี้นะครับ มันจะคนละแบบกับไฟของเรานะครับ อันนี้เป็นไฟส่องถนนนะครับผม อ่า ไว้ใช้วิ่งบนทาง ได้ทุกทางเลยนะครับ พอเข้าป่าปุ๊บเราก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็วิ่งแบบเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ อืม แต่ส่วนอย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ นี้นะครับ เห็นไหมเห็นตูดรถเห็นรัศมีไหมครับ มันจะกว้างมากเลยนะครับ ตัวนี้เปิดใช้งานบนท้องถนนโดน ต๊อปไฟใส่แน่นอนนะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมรับประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ